เวฟร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกนะครับ สตาร์ทมือนะ เครื่อง ห้าเจ็ด ไม่ชักนะครับ คาบูเอ็นโปหมกกอง ชุดสีเบิกใหม่นะครับ ยางหน้าหลังใหม่ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี ธันวาหกสามนะครับ ต่อได้โอนได้ปกติ ล็อกเบาะได้นะครับ แน่นนะครับ ไม่มีแตกนะ เกียร์น้ำมันมองเห็นนะครับ อ่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบนะครับ แต่ดัง สูงต่ำติดครบนะครับ ไฟท้ายติดนะ ไฟเบรกติดนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังติดครบนะครับ สตาร์ทปกตินะครับ เครื่องดีนะครับ เพิ่งฟิตมาใหม่ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ มีมัดจำค่าจัดส่งนะครับ